สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าของวันพฤหัส วันนี้ก็เป็นวันดีค่ะ ทางอิสลามเขาก็เอาวันนี้เป็นวันดี หลานชาย เขาจะไปเปิดอีกสาขาหนึ่งค่ะ ที่ราชพฤกษ์ คาแคร์คันโปรดนะคะ หลายสาขาแล้วเนี่ย น้าก็ขออวยพรให้เอกเจริญรุ่งเรืองนะ ในธุรกิจ
นี่แล้ว
กี่สาขาแล้วเนี่ย ที่บ้านนี่ทำเองค่ะ สาขาอื่นก็ทำกับเพื่อน ลูกชายเขาก็ช่วยดูแล เอกเขาเป็นคนดีใจดี มีคู่ชีวิตที่ดี มีลูกที่ดี มีน้องที่ดี มีแม่ที่ดี มีน้าที่ดี น้องจริงๆเขาหน้าที่การงานเขาก็ดีค่ะ อยู่ในธรรมศาสตร์นั่นแหละค่ะ อยู่กับนักศึกษา <laughs> แล้วก็น้องชายที่นี่ก็ดีค่ะ น้องพลก็น่ารัก <laughs> น้าก็น่ารัก <laughs> แล้วก็อะไรอีกนะ ตอนนี้ธุรกิจก็ทะลุเป้าแล้วสิเนาะ แล้วก็เพื่อนๆสนใจแฟรนไชส์นะคะ ของคาแคร์คันโปรดนะคะ ตอนนี้ไปทางอีสานหลายเจ้าแล้วค่ะ อุบล2ที่ค่ะ 2ฝั่งถนนนะคะ เจ้าเดียวกัน วันก่อนเครื่องมีปัญหานิดหน่อยเขาก็เอาช่างไปดู ถ้าคุณเอาเครื่องมาจากเมืองจีนนะเขามีช่างมาด้วยค่ะ ประมาณ3ล้านกว่าค่ะ 3.5 ล้าน เพื่อนๆสนใจติดต่อคาแคร์คันโปรดนะคะ ที่ปิ่นเกล้าค่ะ จำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ แล้วก็ที่เราค่ะ ออนสิริสิทธิมงคล 09 091 917 เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> 097 971 1729 ค่ะ ออนสิริค่ะ พบกันนะคะ <laughs>